ท่านนายกเพิ่นก็ห่วงครับเพิ่นนั่งหัวโต๊ะเลยมานั่งแก้ไขฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สั่งต่อเนื่องตลอดปีนะครับบ่แม่นเฮ็ดแบบไฟไหม้หน้าจังเห็นหน้าหนูแบบเขาว่าบ่เอาครับ มอบให้มทหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กำชับผู้ว่าทุกจังหวัดคุมเข้มการเผา ท่านผู้ว่าก็สั่งจนปากแห้งแล้วครับสั่งอย่าเผาอย่าจูดเด้อโอ้ยเขากำชับลงมาตั้งแต่หน่วยเหนือพุ่นมาตั้งแต่มหาดไทยพุ่นพี่น้องก็จูดคือเก่าครับ คือเผลอพวกกูเอาโลด อืม ผู้ว่าก็ปวดหัวบาดนี่คันมันไหม้ลามไปเอาบ่อยู่ดิมีปัญหาแล้วก็มหาดไทย แม่นบ่ครับต้องซอยกันเด้อครับซอยผู้ว่านำซอย ลูกหลานเฮานำซอยเจ้าของนำ อืมพวกลักลอบเผานี่ก็เผาได้เผาดีเผาบ่เศร้าเลยครับเผาขี้ขยะเผาสวนเผาไร่เผา สารพัดสิ่งสารพัดของ แล้วก็มาอ้างว่า ฮู้เท่าบ่ถึงการมันจำเป็นบ่เผาสิเฮ็ดจังไดบ่มีเงินเอา เติมน้ำมันรถมาไถบ่มีเงินจ้างเขาก็ต้องเผาเจ้าจังได๋ก็เอาครับ ในห้วงที่อากาศมันกำลังเสียอยู่นะครับ อืม มันก็ต้องซอยกันล่ะครับทุกวิถีทางเลย เมื่อเช้าตำรวจกับขนส่งจังหวัดอุบลนี่ก็ไปตั้ง ไปตั้งด่านครับคุมเข้มรถควันดำเนี่ยรถใหญ่ๆนะครับ เออไปแต่เช้าเลยหกโมงครึ่งมื้อเช้าตั้งด่านเลย อืมก็คือว่าที่จับได้หลายคันอยู่สิบล้อหรือรถสิบแปดล้อจอดเต็มเลยครับจอดบ่กล้าไปย่านเขาจับ ขนส่งจับจริงจับแบบมวย บ่คือตำรวจจับได้ครับขนส่งอ่ะ อืม พี่น้องก็ไปเฮ็ดรถให้มันถูกต้องซะควันมันดำก็ไปปรับปรุงไปให้ช่างเขาดูแลแก้ไขเครื่องมันหลวมน้ำมันเครื่องบ่เคยเปลี่ยนหรือมันเป็นน้ำอีหยังก็ไปแก้ไขซะครับ หลายๆฝ่ายต้องซอยกันไปโทษแต่ชาวนาชาวสวนก็บ่ได้หรอกไปโทษแต่เกษตรกรรมก็บ่ได้หรอกมันต้องโทษเบิดทุกฝ่ายล่ะผู้ใดผลิตอากาศเสียขึ้นมาโทษเบิด แม่นบ่ครับ ทุกคนก็มีโอกาสเฮ็ดให้อากาศมันเป็น ฝุ่นพิษ สองจุดห้า ได้คือกันครับ ถ้าบ่ฮู้โตหรือบ่ระวัง อืมไม่ขีดการเดียวบางเทื่อนี่โอ้ย ครับ คนบ่มีหม่องสิอยู่ไฟไหม้ลามไปทั่วไหม้บ้านไหม้สวนไหม้ สารพัดมันสิไหม้แล้ว อากาศมันแห้งเด้ อุณหภูมิมันเหมาะสมในการที่จะลุกโชนขึ้นมา ครับ พูดอ่ะเมืองเตี้ยล่ะเมืองนอกเมืองนาเขาก็มีปัญหาคือกันอเมริกาเห็นบ่ไฟป่านะโอ้ยซัวสิดับได้ซัวสิเอาอยู่ บ้าน มหาเศรษฐีทั้งหลายทั้งแลใบปวงเบิดครับต้องซอยกันนะครับเด้อ ครับซอยกันอืมท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นเป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเฮาฮู้ดีซื่อนี่คุ้นหูแล้วแต่ก่อนบ่ฮู้จักดอก พี เอ็ม สองจุดห้า คือหยังเดี๋ยวนี้เฮาคุ้นหูแล้วแต่ว่า คุ้นหูแล้วก็ต้องซอยกันนำเพิ่นก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่ามหาดไทย กระทรวง เอ่อดิจิตอลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพเขามานั่งประชุมกันมาหารือกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นบ่นั่งคุยกันท่านนายกก็ห่วงเรื่องนี้ครับ เออ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคม ที่เอิ้นว่ากระทรวงดิจิทัลดิจิทัลนี่แหละครับเพิ่นก็รายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหา ฝุ่นพิษ สองจุดห้า ว่าในขณะนี้เริ่มคลี่คลายลงแล้วแต่ช่วงนี้คาดว่าการลักลอบเผาป่าก็จะหลายขึ้น อืม ซึ่งจะเป็นปัญหาที่ต้องมีการบูรณาการร่วมกัน กับอีกหลายๆหน่วยงาน ครับต้อง ซอยกันเบิดทุกหน่วยงานที่มานั่งประชุมนี้ ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันครับ ท่านนายกรัฐมนตรีย้ำแล้วย้ำอีกว่าต้องมีการเตรียมแผนงานต่างๆแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ครับของปีหน้านำ ปีหกเก้า ก็ต้องวางแผนไว้รองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเฮ็ดงานแบบเข้มข้นเลยต่อไปนี้วางมาตรการต่างๆไว้ เพิ่นก็ฝากให้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินนี่แหละครับกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด ควบคุมการลักลอบเผาป่าเน้นย้ำจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เผาพื้นที่การเกษตร บูรณาการร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำ นี่สำคัญครับ มึงเผากูเผานะแบบว่า เออเจ้าเผาได้ข่อยก็เผาได้จังซั่นนะถ้าผู้นึงเผาผู้นึงก็อยากเผาตามถ้าบ่มีผู้เผา ก็บ่มีผู้เผาเด้ครับถ้าเขาว่าเอ้าเจ้ายังเผาได้บ้านนี้ยังเผาได้หมู่นี้ยังเผาได้ข่อยก็เผาได้คือกันตัวจับก็จับเบิดติล่ะเห็นมันก็เป็นปัญหาครับ ถ้าบ่มีผู้เฮ็ด คนหนึ่งก็บ่มีผู้ที่สองที่สามนำตามนำกล ครับท่านผู้ว่าก็โอ้ยทุกจังหวัดแหละครับรักษาเก้าอี้รักษาตำแหน่งมาอย่างดีเลยเพราะรัฐมนตรีมหาดไทยเพิ่นก็กำชับแล้วท่านนายกก็กำชับมาหามหาดไทยอีก แม่นบ่ครับต่างคนก็ต่าง ต้องซอยกันบูรณาการร่วมกันหลายๆกระทรวง ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีฝากให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนี่นะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเด้อ เพิ่นเป็นรองนายกนำเด้ แม่นบ่ล่ะแล้วเป็นรัฐมนตรีพร้อม เรื่องการเผารายงานเป็นระยะเด้อมีการเผาหม่องนั้นหม่องนี้ต้องรายงานมา แล้วก็มอบหมายให้ ครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่ก็เป็น รัฐมนตรีว่าการอย่างกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ ครับ ให้ไปควบคุมให้ไปดูแลไฟป่าประสานงานกับกองทัพบกกองทัพอากาศร่วมกับการตรวจการ แบบที่ขึ้น อืม แล้วก็ขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับทั้งนี้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ยังขาดอยู่ ครับในปีหน้านี่ อืมก็ขอให้เสนอเรื่องให้รัฐบาลพิจารณาว่ามีหยังที่ต้องการก็บอกมา สิหาให้ นะมาครับแล้วก็มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อืม ย้ำเรื่องมาตรการงดซื้อสินค้าจากการเผา สินค้าที่ได้มาจากการเผาอ้อยจังซี่ครับเผามาสิบ่เอาบ่ซื้อ เอ่อแล้วก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพครับควบคุมฝุ่นที่เกิดจากกิจกรรมในกรุงเทพนำเป็นต้นว่าการสร้าง กับ สะพานสร้างถนนสร้างตึกล่ามบ้านซองอยู่ในกรุงเทพพื้นที่กรุงเทพที่ท่านผู้ว่าเพิ่นดูแลอยู่นี่ครับหลายๆเขตนี่แหละ เอ่อลดควันดำควันหยังสิครับอืมอยู่ในเขตไผผู้นั้นรับผิดชอบควบคุม ให้มันดีครับซอยกันหลายๆฝ่ายนะครับเฮ็ดคนเดียวบ่ไหวหรอก ต้องเฮ็ดได้หลายฝ่าย ครับ ข้อเสนอของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นเสนอวางซี่ อืม ดำเนินการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพ ครับ อืมตามที่ท่าน นายกเพิ่น ครับ เพิ่นบอกเพิ่นกำชับนะนะครับ อืม จะนำไปพิจารณา ครับไปหารือ อืมกันอีกเทื่อนึงเพื่อดำเนินการเตรียมความพร้อมในการรับมือ กับฝุ่นในปีหน้านำบ่เฉพาะปีนี้นะครับต้องวางแผนไปฮอดปีหน้าส่วนมากบ้านเฮา พอปีหน้ามันเกิดอิหยังขึ้นของเก่าก็จะลืมไปนะครับเดี๋ยวจักหน่อยเข้าสู่หน้า หน้าแล้งแม่นบ่ เฮาก็จะลืม พี เอ็ม สองจุดห้า ลงน้อยนึงเออแล้วก็ไปเว้าเรื่องภัยแล้งซะก่อนบ่มีน้ำสิกินน่ะบ่มีน้ำสิเฮ็ดนาบ่มีน้ำสิใช้อุปโภคบริโภคทั้งหลายทั้งแหล่น่ะสิตายแล้วไปแก้ไขเรื่องน้ำเฮาก็ลืม พี เอ็ม สองจุดห้า พอมาฮอดหน้าฝนปุ๊บเฮาก็บ่สนใจเรื่องน้ำแล้วเพราะว่ามันหลายแล้วเด้ น้ำกินน้ำใช้เฮาบ่สนแล้วน้ำหลายก็จะมาคิดเฮ็ดจังไดจะเปล่งน้ำออกระบายน้ำออกแก้มลิงอยู่ไส เออแนวใดมันมาขวางทางน้ำ อืมผักตบชวาบ่หรือหยังก็แล้วแต่สิ่งปฏิกูลก็พังเพมันออกให้มันไหลลวงไป มันสิลงโขงลงมูลลงหยังให้มันไปลงทะเลไป เฮาก็ลืมเรื่องภัยแล้งเฮาก็ลืมเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เห็นบ่ เฮาก็ไประดมเรื่องนี่น้ำมันสิท่วมคอตายแล้วนี่ เออจักเฮาสิเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละปีมันก็มาตลอดเลยครับ ภัยแล้งมันก็มีเรื่องน้ำบ่มีสิกินสิใช้ หน้าฝนมันก็เรื่องน้ำท่วมอุทกภัย ใช่บ่ครับหน้าหนาวก็ พี เอ็ม สองจุดห้า อืมแล้วก็ควันพิษต่างๆที่เกิดจากการลักลอบเผาต่างๆ ก็จักจะเบิ่งอิหยังแหน่ดังนั้นแล้วก็ต้องเบิ่งเบิดล่ะครับว่าไหนมันเกิดขึ้นเราก็ต้องเบิ่งของเก่าก็อย่าฟ้าวทิ่มปาวางแผนไว้เป็น ปีๆไปเลย แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องกับประชาชนนำนะครับให้เขาเข้าใจเรื่องนี้แหละว่า มันเกิดผลร้ายจังใด แม่นบ่ครับปอดพวกเฮานี่มันดำเบิดอะล่ะบ่มีหม้องเอาอะล่ะโดยเฉพาะผู้สูบยา เออพวกเฮานี่มันก็ใกล้อะล่ะ ครับแต่ว่าลูกหลานเฮาปอดยังขาวอยู่ครับก็เพิ่งเกิดมื้อนี้เกิดเมื่อวานนี่เฮ็ดจังไดครับหรือสิเกิดมื้ออื่นนี่เฮ็ดจังไดครับ เออเขาต้องมารับปอด มารับไอ้มลภาวะเฮ็ดให้ปอดดำแบบพวกผู้เฒ่าผู้ใหญ่ที่กำลังจะไปบ่ครับนี่ล่ะเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลยเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเกิดมาก็มารับเอา อากาศที่มันบ่ดีนะครับอากาศเสียนะ ถ้าบ่ซอยกันลูกหลานเฮาก็จะแย่เด้ครับสมองบ่พัฒนาเด้ อืม พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในกระแสเลือดได้ครับมันมันจิ๋วเลยครับฝุ่นจิ๋วไง เออที่ตัวลูกหลานเฮาเนี่ยครับบ่ที่ตัวเจ้าของก็ก็บ่เป็นหยังครับอืมที่ตัวลูกหลานเฮา อืมยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวยังบ่ฮู้หยังเลยครับ ต้องมาเผชิญกับนี่ล่ะ อากาศที่มันเลวร้าย ครับช่วยเหลือกันเนาะอืมอ้าว บาดนี้อีกเรื่องนึง เออแถมนะครับ ผมว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ครับสั่งให้นายอำเภอก็ได้ครับถ้าท่านบ่สั่งเองเนาะท่านเกรงใจท่านสั่งนายอำเภอนายอำเภอไปสั่งผู้ใหญ่บ้านเด้อ ให้ผู้ใหญ่บ้านออกหอกระจายข่าว ว่าตื่นขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้องอย่าเผาเด้อบ่ว่าสิเผาหยังก็อย่าอย่าเผา เออท่านผู้ว่า กำชับมาท่านนายอำเภอกำชับมา เออแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกพี่น้องเฮาให้เว้าทุกมื้อครับเขาบ่กล้าเผาหรอกถ้าท่านเว้าทุกมื้อนะ อืมถ้าท่านบ่ฟังผู้ใหญ่บ้านสิไปหาท่านอยู่บ้าน เออแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ต้องรายงานไปอำเภออำเภอก็ต้องรายงานไปจังหวัดเพราะว่ามันเกี่ยวกับเก้าอี้ผู้ว่านำคันโจรกันเผากันได้หลายเนี่ย ผู้ว่าก็ใจบ่ดีอีกรัฐมนตรีเพิ่นก็ต้อง ดำเนินการตามที่นายกสั่งลงมาเลยครับ แม่นบ่ล่ะมหาดไทยก็แย่ก็ลำบากใจอีก เออเพราะว่าผู้ว่า ครับควบคุมการเผาบ่ได้ ก็ไปเล่นงานนายอำเภอนายอำเภอก็ไปเล่นงาน ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็บ่กล้าเว้ากับลูกบ้านเห็นบ่เพราะว่าเขาเลือกมาแล้วคนใกล้กัน อืมตื่นขึ้นมาบางคนเขาก็บ่ฮู้มันเคยชินเขาก็เผานะครับต้องบอกกัน เว้าทุกมื้อขึ้นตื่นขึ้นมาเว้าก้อนหมู่เลยถ้าจะซอยกันนะครับ เออทุกอำเภอ ครับนายอำเภอสั่งเลยสั่งให้ผู้ใหญ่บ้าน ครับให้รายงานขึ้นมาให้บอกกล่าวหอกระจายข่าวหม่องแดนพังเพไปซ่อมมา ไผบ่เปิด ไผบ่ประกาศกับไม้หัวไว้เวลาประชุมประจำเดือนก็ใส่เรื่อยอยู่ในที่ประชุม ตอนนายอำเภอนั่น อืม ผู้ใหญ่บ้านบ่ย่านนายอำเภอให้มันหูไป นายอำเภอบ่ย่านผู้ว่าให้หูไปผู้ว่าบ่ย่านมหาดไทยมันหูไป มหาดไทยบ่ย่านนายกให้มันหูไปนายกบ่ย่านประชาชนให้มันหูไปครับมีขั้นตอนมันอยู่การที่จะบังคับบัญชากัน พี่น้องก็ต้องให้ความร่วมมือนำ ครับแต่ว่าเบื้องต้นบ่โทษกันนะครับต้องซอยกันบ่แม่นไปโทษกันโทษกันไปโทษกันมาบ่แล้วครับเครียดกันซื่อๆแล้วก็บ่เซา เออเราต้องบอกกันมีปากกับเว้าไปครับผู้ใหญ่บ้านขึ้นหัวกระจายข่าวเนี่ยครับ เวลาท่านเวลาท่านมาแพเงินนะนะ ให้คนไป อืมสร้างโบสถ์หรืองานศพงานบุญประกาศดีแต่แท้แต่เด็กแต่เดือนนะครับก็บ่ว่าดอกครับก็บ่ว่าก็บอกข่าวกันนั่นล่ะไปเป็นหยังแม่นบ่ล่ะ เออแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญครับมันก็ต้องบอกกันนำประกาศหอกระจายข่าวเลย อืมเขาบ่สั่งท่านดอกแต่ท่านเว้าเปลี่ยน นายอำเภอมันสั่งมาเด้อผมบ่เว้าก็บ่ได้เด้อพี่น้องกำลังนอนอยู่ก็ตื่นมาฟังแหน่จักหน่อยแล้วก็ให้ความร่วมมือกันในหมู่บ้านก็เว้าไปที่ละผู้ใหญ่บ้านก็ดีคือขี้หายเด้อครับ